อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับผมชัยนครน่าน ร้านพระบ้านพระบูชา คลิปนี้เป็นคลิปเปิดแบ่งปัน พระปิดตามหาอุดพิทักษ์ไทย รุ่นแรกวัดแจ้งในและก็เป็นรุ่นแรกของสายหลวงปู่มหาศิลาด้วยนะครับ ปลุกเสกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดลังเพื่อคละเนื้อกันนะครับ รายการแจกทาน2องค์นี้ ผมจะให้สำหรับคนที่บูชา10ลุ้นขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามีแค่2องค์ในการแจก ได้สำหรับลูกค้าที่จองไว้10ลุ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดลังเพื่อคละเนื้อกันเลยนะครับ อันนี้เป็นใบรายการนะครับ1ลังจำนวน100ลุ้นนะครับ1ลังจำนวน100ลุ้น มีให้ลุ้น100รายการ หมายความว่าใครจอง5ลุ้น ก็จะได้ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ใครจอง5ลุ้นเนี่ยจะได้ไม่ซ้ำกันเลยเดี๋ยวเรา อันนี้จะเป็นรายการพิเศษนะครับ รายการพิเศษอยู่2กล่อง รายการพิเศษกล่องแดงนะครับ2กล่องนี้นะครับ เปิดอยู่ที่องค์ละ500บาทนะครับ รายการพิเศษเนี่ย2กล่องเนี่ยองค์ละ500บาท ถ้าใครอยากได้นะครับองค์พิเศษ2กล่องนี้นะครับ กล่องแดงเนี่ยองค์ละ500บาท แล้วมันจะมีแถมยกลังอยู่ แถมยกลังจะมี4องค์นะครับ หมายเลข1 2 3 4จะมี4องค์ เดี๋ยวดูในรายการให้นะครับแถมยกลัง ถ้าองค์ที่1องค์ที่1นะครับ เขาบอกว่าเป็นเนื้อก้นครกองค์ดำฝังเพชรตะกรุดทองทิพย์3ดอก องค์ที่1ถ้าใครจะเอาองค์ที่1นะครับองค์ละ400 บาทนะครับเป็นรายการแถมยกลังนะครับ องค์ที่1เนื้อก้นครกองค์ดำฝังเพชรตะกรุดทองทิพย์3ดอก400 บาทนะครับ องค์ที่2หมายเลข2ในการแถมยกลัง เป็นเนื้อก้นครกองค์ขาวฝังเพชรตะกรุดทองทิพย์3ดอกนะครับ องค์ที่2นี่ก็คือองค์ละ400 บาทนะครับ เป็นเนื้อก้นครกองค์ขาวฝังเพชรตะกรุดทองทิพย์3ดอก องค์ที่3องค์ที่3ก็เป็นเนื้อก้นครก องค์น้ำเงินฝังเพชรตะกรุดทองทิพย์3ดอก เป็นเนื้อก้นครก องค์น้ำเงินฝังเพชรตะกรุดทองทิพย์3ดอกนะครับ องค์ที่3นะ400 บาทเหมือนกันนะครับ องค์ที่4องค์ที่4เนี่ยจะเป็นเนื้อก้นครกองค์จินดามณีฝังเพชรตะกรุดทองทิพย์3ดอก เป็นเนื้อก้นครกองค์จินดามณีฝังเพชร ตะกรุดทองทิพย์3ดอก อันนี้ก็400 บาทเหมือนกันนะครับ รายการแถมยกลังรายการที่1ถึง4นะองค์ละ400 บาทเหมือนกันนะครับ ใครอยากได้องค์ไหนรายการไหนนะครับเลือกได้นะครับ1ถึง4จะไม่ได้แกะซีนให้ได้ชมกันนะครับ สำหรับรายการลุ้นนะครับ ตอนนี้ ยอดจองใกล้เต็มนะครับ เหลืออยู่4ลุ้นสุดท้าย เหลือแค่4ลุ้นสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวจะ เทเพื่อคะเนื้อกันเลยนะครับ เราเปิดให้บูชาอยู่ที่รุ่นละ250 บาทนะครับ รุ่นละ250 บาท ถ้าใครเอา3ลุ้นคิดอยู่ที่700 บาท ถ้าใครเอา5ลุ้นคิดอยู่ที่ 1,000 บาท จัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ใครเอา5ลุ้นก็จ่ายปลายทาง 1,000 บาทถ้วนนะครับ บางคนก็สะดวกโอนนะครับบางคนก็สะดวกเก็บปลายทางนะครับมีทั้ง2แบบ ไม่มีบวกเพิ่มนะค่าส่งก็ฟรีนะครับ เป็นปิดตามหาอุดพิทักษ์ไทยนะครับด้านหลังจะเป็น รูปประเทศไทยนะ ล้อมรอบด้วยอักขระยันต์ ถือว่าเป็นรุ่นแรกของวัดแจ้งในและก็เป็นรุ่นแรกของสายหลวงปู่มหาศิลาด้วยนะครับ ยอดจองเหลือแค่4ลุ้นสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ชมแค่1ลุ้นนะเพราะว่ามันเหลือแค่4ลุ้นสุดท้าย ถ้าแกะ1ลุ้นก็จะเหลือแค่3ลุ้น แกะให้ชมเป็นตัวอย่าง1ลุ้นนะครับ เอาลุ้นไหนดี1ลุ้นสุดท้าย ลุ้นนี้นะ เราแกะให้ชมเป็นตัวอย่าง1ลุ้นนะครับก็จะเหลือแค่3ลุ้น ที่ยังไม่ได้แกะ แค่เห็นแค่นี้ก็สวยมากเลยนะครับ เป็น masterpiece ด้วย ถือว่า สวยมาก เดี๋ยวจะให้ชมรายละเอียดตอนท้ายคลิปนะครับแกะได้แค่ลุ้นเดียวนะครับมันเหลืออีกแค่3ลุ้น เดี๋ยวจะขออนุญาตติดเบอร์ก่อนนะครับ ติดเบอร์เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่เลข1จนถึง100นะครับลูกค้าท่านไหนที่เลือกหมายเลขเอาไว้ผมก็จะจัดส่งให้ตามเลขที่เลือกได้เลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าผม90 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะไม่ได้เลือกเลขกันผมก็จะจับสุ่มให้เลยนะครับตาม เบอร์ที่ติดเอาไว้นะก็จะสุ่มให้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชม ที่เราแกะลุ้นมานะครับ เป็นตัวอย่างหนึ่งองค์ อันนี้เขาซีนมาแบบนี้นะ การซีนของเขาจะซีนแบบนี้นะครับ ก็ไปแกะลุ้นกันเองว่าใครได้เนื้อแบบไหนยังไงนะครับ การซีนแบบนี้ ที่หน้ากล่องจะเขียนว่าวัดแจ้งในนะครับ มหาอุดพิทักษ์ไทย แคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็จะเป็นรูปปิตามหาอุดอยู่นะครับ แล้วก็มีอักขระยันต์ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท แม่ตาอธิษฐานจิตนะครับ รายการที่เราได้ก็คือเป็นรายการที่ 4 Masterpiece ชนะมาร ราชาโชค หน้าดำ ป้าย รวยเงินทอง ตะกรุดทองคำ1ดอก ตะกรุดทองทิพย์5ดอก อกทอง ข้าวหลามตัดฝังเพชร แล้วก็มีการลุ้นฝัง ลุ้นข้างหลังนะฝังปิดตา10องค์ จะอยู่ที่หมายเลข 1 8 9 11 8 8 9 9 123 168 888 แล้วก็ 999 มาลุ้นกันว่าข้างหลังจะมีพระปิดตาไหมนะครับ ไม่มี แต่ว่าสวยมาก ต้องบอกว่าสวยมากนะครับ องค์พระนี่สวยมาก ก็เป็นรูปพระปิดตามหาอุดนะครับ ปิดหูปิดตา แล้วก็มีข้างล่างเนี่ย เป็นปืนไขว้นะครับ รูปปืนไขว้แล้วก็มีลูกระเบิด มีจีวรหลวงปู่ศิลาอยู่ มีสายสิญจน์ มีจีวร แล้วก็มีแผ่นทองตรงอก แล้วก็ฝังเพชรตรงอกนะครับ เขาบอกว่าฝังเพชร เป็นองค์ องค์จะเป็นองค์ดำนะครับ มีป้ายรวย รวยเงินรวยทองนั่นแหละ เป็นป้ายรวย ป้ายเงินป้ายทองอ่ะ รวย คำว่ารวยนะครับ มีตะกรุดทองคำอยู่1ดอก แล้วก็มีตะกรุดทองทิพย์อยู่5ดอก ตะกรุดจะล้อมอยู่นะครับ 1 2 3 4 5 6 ก็คือทองคำจะอยู่ข้างล่าง อีก5ดอกนะจะเป็นทองทิพย์นะครับ มีตะกรุดทองคำอยู่1ดอก ตะกรุดทองทิพย์5ดอก ต้องบอกว่าสวยมากนะครับ งาน masterpiece ไม่ใช่สวยธรรมดานะ สวยจริงๆ ดูองค์จริงนี่สวยมาก สวยจริงๆครับ อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็เป็นรูปของประเทศไทยแล้วก็มีอักขระยันต์ล้อมรอบอยู่นะครับ ข้างบนเป็นชื่อรุ่นมหาอุดพิทักษ์ไทย โค้ด ต่อโค้ดพิเศษ หมายเลข 51สวยงามมากนะครับ ด้านข้าง ด้านล่าง ด้านบน ถ้าใครจะเอาองค์ตัวอย่างองค์นี้นะครับ อยู่ที่ 500 บาทนะครับ ถ้าเป็นรายการลุ้นน่ะลุ้นละ 250 บาท 3 ลุ้น 700 5 ลุ้น 1,000 บาท แต่องค์นี้แกะมาแล้วนะครับ เจอรายการ Masterpiece นะครับ รายการพิเศษ อยู่ที่องค์ละ 500 บาทนะครับ ต้องบอกว่าสวยมากนะครับ ถ้าไม่มีใครเอาเนี่ยผมเก็บเลยนะครับ องค์นี้ สวยมากถูกใจมาก
ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ